สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้าพัฒน์นะครับจาก เพจอุปกรณ์ตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่งแล้วก็ YouTube น้าพัฒน์ฟิชชิ่งนะครับ วันนี้มีรอก สวยๆมานำเสนออีกแล้วนะครับ จากค่าย weebass นะครับรุ่นนี้นะครับ ชื่อรุ่น weebass x3 นะครับหรือว่า weebass x3 นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับ ตัวนี้รายละเอียดข้างกล่องก็จะบอกตัวนี้บอดี้เป็นอลูมิเนียมครับ แล้วก็ลูกปืนสแตนเลสสี่บวกหนึ่งแล้วก็ลูกปืน เซรามิกอีกสองนะครับรวมเป็น ลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็จะ ความจุสายนะครับนี่ตามนี้เลยนะ ศูนย์จุดสองศูนย์ห้า ได้สองร้อยสามสิบเมตรเนี่ยครับตัวนี้เป็นรอบแปดนะครับ แปดจุดหนึ่ง นะครับ ลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็เบรกอยู่ที่ สิบห้า แอล บี นะก็สิบห้าปอนด์นะครับ ถ้าเทียบเป็นกิโลก็ประมาณเจ็ดกิโลนะครับ ตัวนี้ซ้ายมือนะ ตัวนี้ก็จะมีประกัน ซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีนะเงื่อนไขตามที่บริษัทกำหนดมีประกันนะครับรอกดีมีประกันนะครับ อ่าเนี่ยเวลาเราซื้อไปปุ๊บเราก็สแกน คิว อาร์ Code เนี่ยลงทะเบียนผลิตภัณฑ์นะครับ เวลาเป็นอะไรมาเราก็ ทางบริษัทก็จะ สามารถเคลมได้นะครับนี่นะครับตามนี้นะครับประกัน อของ weebass วี แปด ก็เหมือนกันนะครับจะมีประกันนะครับเดี๋ยวนี้รอก ค่าย weebass ทุกตัวจะมี ประกันทุกตัวเลยนะครับ รอกรุ่นใหม่ๆที่ออกมานะของ weebass นะจะมีประกันนะครับ รอกดีมีประกันนะครับ ดีนะครับ เวลาเกิดอาการเป็นอะไรขึ้นมาเราสามารถ มีประกันคุ้มครองอยู่นะครับ ดีกว่าเราซื้อรอกปกติมาแล้วไม่มีประกันอะไรรับผิดชอบเลยนะครับซื้อแล้วซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในเลยนะครับ กันนั้นตร นี่นะครับมาแล้วด้านในก็จะมี อ่า ไดแกรมนะครับ ไดแกรมชิ้นส่วนต่างๆ weebass x3 นะครับ นี่นะประมาณนี้ เดี๋ยวก็ แล้วก็ มาดูตัวรอกเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้ แต่งเต็มมาเลยนะครับ ตัวเล็กนะครับตัวนี้ ดูตัวแบบ พอดีมือเลยนะครับ สีน่าจะเป็นสี silver นะครับ ตัดทองนะครับนี่ เอ็กซ์ สาม ปรับหน่วงให้อยู่ที่ สิบ ระดับนะครับ แต่มันก็จะมีแก๊กแก๊กแก๊กอีกนะครับ คูณสองก็ประมาณ ยี่สิบ ระดับนะครับ นี่ แล้วก็ อ่าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมนะครับ เบามากนะครับตัวนี้ body นี่เป็นอลูมิเนียมรอบแปดนะครับ แล้วก็จะมี knob แต่งมาให้เลยนะแบบนี้ ลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็ด้าน แขนก็ เจาะรูมาไล่น้ำหนักนะครับ ไล่เบานะครับ ลื่นมากเลยนี่ โอ้สวยสวยสวย ตัวนี้สวยจริงๆยอมรับนะครับ แล้วก็จะมีตรา weebass ตรงนี้นะครับ Star Deck ก็จะ ประมาณชิมาโน่นะครับนี่คล้ายๆ เบรก เจ็ดกิโลนะครับ สิบห้าปอนด์ อืม ตัวนี้เล็กๆนะ และด้านนี้ก็จะเป็น ปรับคอน spool ก็จะเป็นสีออกเงินๆนะครับ แต่ปรับคอน spool ไม่มีเสียงนะครับ ตัวนี้แต่ว่าแน่นนะ ไม่น่าจะคายง่าย แน่นเลยนะ ไม่หลวมนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมี เขียนว่าอะไร weebass x สาม x สาม ดำตัดทองตัวนี้อีกนะครับ รอบแปดนะครับ แปดจุดหนึ่ง โอ้ มันไม่เหมือนรอบแปดอันอื่นนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กนะครับ เบานะ อ่า แล้วก็มาดูด้านนี้ นี่ ส่งสายก็จะเป็นวงรีนะครับ แล้วก็ตัวหนอน เป็นอลูเป็นโลหะนะครับ แล้วก็ ตัวปรับเขาวัวเขาควายนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นพลาสติกนะครับ นี่เรามาดูด้านล่างนะ นี่ แล้วก็จะบอกว่าอะไร สายใส่เท่าไรเท่าไรนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นก้านเล็กนะ ตัวจริงสวยนะครับ weebass x สาม นะครับ ตัวนี้ล่าสุดเลยครับ ของเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ spool ก็จะเป็น spool ลึกนะครับ แล้วก็จะมีคลิปทองนี่เห็นไหม คลิปทองนะครับ มาดูความลื่นนะครับ โอ้โห สุดจัด เดี๋ยวเดี๋ยวผมปรับก่อน ลองปรับมาสัก สองแก๊กก็เท่ากับประมาณสี่แก๊กแล้วนะ ลองห้าหกเจ็ดแปดอ่ะแปดแก๊ก โอ้โห ฟีดเลย โอ้ เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สาม ตัวรอกนี่ไม่ดูเหมือน ดูแล้วไม่เหมือนเป็นรอกรอบแปดเลยนะครับ นี่ไม่ใหญ่มากครับ ตัวเล็ก สวยกำลังดีเลย จับนิบถนัดมือเลยนะเนี่ย อืม ฟีดเลยนะครับ หมุนนุ่มมาก นี่นุ่มมาก เครื่องแน่นๆเลย แขนก็ลื่นมากอ่ะ โอ้ เกินคาดนะครับตัวนี้ เอ็กซ์ สาม weebass x สาม ฟีดเลยเนี่ย พอหมุนนะ เบรกเจ็ดกิโลนะครับ นี่นะครับ รอบตัวนะครับ บอดี้อลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด กรัมนะครับ โอ้ สุดจัดของ weebass น้ำหนักเบามากนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในนี้นะครับ เปิดตรงไหนนะ เปิดตรงไหนเนาะ นี่ อ๋อ จะมีตรงนี้นะครับ เปิดนะครับ น่าจะกดแล้วก็บิดลงนะ กดแล้วก็บิดลง คลิก นี่นะครับ แปดลูกนะครับ แล้วก็จะมีลูกปืนตรงนี้อีกนะครับ หนึ่งเมตร โอ้ สวยสวย โอ้ สปูลก็เบามากเลยนะครับนี่ ปูนแกนสั้นด้วยนะ ตีเหยื่อเบาได้ดีนะอย่างเงี้ย เห็นไหม โอ้ เบามาก นี่ครับ ข้างในก็ประมาณนี้นะครับ สวยมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราใส่ไว้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พอใส่เข้าไปแล้วก็กดบิดขึ้น ก็ล็อกเลยครับ ตรงนี้ล็อก กด free spool ก็สีดำนะครับ น่าจะเป็นพลาสติกนะ อ่า แล้วตัวนี้จะมี กิ๊กเสียงเวลาปลาลากนะครับนี่ มีกิ๊กเสียงเวลาปลาลาก ลูกปืนหกบวกหนึ่งนะครับ ลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับ สแตนเลส บอดี้อลูมิเนียม แล้วก็เบรกเจ็ดกิโล นะครับ แขนแต่งนับแต่งนะครับนี่ สวยๆเลยครับ นี่ มีกิ๊กเสียงเวลาปลาลากนะครับ เดี๋ยวนี้ weebass ออกมานี่จะสุดจัดตลอดทุกตัวนะครับ weebass x3 เดี๋ยวรอดูนภัสนะครับ เอาไปตกปลาช่อนข้างทางนะครับว่า รายงานคุมฟู่เป็นไงครับ เอ็กซ์ สาม นะครับ นี่เงาเงาสวยๆเลย สนนราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ ที่ทางบริษัทตั้งมาก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ บาทนะครับ บวกลบแล้วแต่ร้านค้านะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้าพัฒน์ฟิชชิ่งเลยนะครับ ฝากอุดหนุนสินค้า ร้านพัฒน์ฟิชชิ่งทางเพจองค์กรตกปลาพัฒน์ฟิชชิ่งหรือว่า Facebook และพิพัฒน์เขนน่วมหรือว่าร้านพัฒน์ฟิชชิ่งใน Lazada นะครับ และนะท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะครับ weebass x สาม นะครับ สวยเกิน โอเคนะครับ ขอบคุณครับ